ที่เสร็จแล้วหยกก็แบบนี้พี่น้องไม่พออย่างนี้เราเห็นไหวสบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมสมองสบอนเดอ้อยินดีตอนหับกก,ก,กักบโซ่สมกไก่เนาะพี่น้องเสือไก่มือไปถึงออยังอันนี้ถึงน้ำน้ำแกงน้ำต้มน้ำโคกเนาะเออถึงน้ำโคกแม่แหละให้กินน้ำโคกเสาน,นี่ถึงน้ำโคก มืัอนี้อาหารเท่าเตรียมพร้อมาเห็เด็กๆแล้วนักเรียน,นเยนท่าอยู่กันสองคนมืัอนี้อีพอ่อก็อีแม่ก็เลยเพิ่นได้ใสแ่แบบนี้ไหวแล้วเรียบร้อยแล้วทำบ่ทันเพราะว่าไก่ห้าก้ามาพี่น้องห้าก้ามาแต่งงานอะงานสุขขอเนาะงานแต่งเออวงานแต่งนะงานหมั่นงานหมั่นอะทรองต้นเนาะลูกเจดมลูกตะภาพเนาะพี่น้อง คือฝนบอกเนาะเพฝนกัดเฮาก็ต้องไปเดี๋ยวเฮากับเดี๋ยวเพันธ์ชีวาได้เนาะเฮาว่าไก่กันฝ้ามาเนาะพี่น้อง่านบ่นท่าน่าติหนูท่านในรีญาติหนูท่านทางเขียนหน่อยเฮานี่ทางนี่จ้ะสบายดีพี่น้องเมื่อยอยู่บ่บ่ได้เมื่อยเมื่อนี่นะเมื่อวานนี่เมื่อยเมื่อยเด็กบ่มาหักเมื่อยพี่น้องปินบางเมื่ ขั m ười m ười. À, i, ้นเล็กน้อยมาไลยกับบุมเยด้นมวนขั้นน้อยมาลายมวนเด็พี่น้องน้ำสุกสวยเนี่ยเห่มาหวา คือตวันออแค่หนึ่งบะอ๋อเอาหูแดงหวองาช่หมัวหมามันเ่ะเือนสาือี้ยนนลมแดดลายแดดแห้งอลยเนาะเอาคือว่าสีเย็นได้มันตื่นซัมากอ้าันใส่เสื้อแยา นั่มดิหน่อยเขาได้เบิร์ดอมู้ในรถนี่เดพี่น้องนั่มเขาก็สื่อเห็นพี่น้องเลยสื่อเด็กเด็กนิเด็กกินมือหนึ่งเกือบตุกพี่น้องเขิงตุกนี่นะเขากินนะโล่งมากพี่เละมันหอนเนาะพี่น้องทุกหนึ่งมันจะลิตรนี่ทุกหนึ่งเขาสาลิตรพี่น้องนี่ทุกหนึ่งสาวลิตรเนาะ Hút túc nên loại bạn phi đỏ em Làm đi Sự vậy hay à, cái năm nó Ở à, cả cái năm nhỉ năm căn nữa Tại khâu cả cái bò lái thôi Rất đẹp đâu Rất đẹp Phần ma nó Ăn phần ma lái cũng hoạt cửa túc Mà nhé mực Ừ Con có kẹo cái lo vậy Lẹ mọi đó Đánh nhục Mọi đánh nhục Khoan không Nhục nha oh. Nhục nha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  Nhục Nhục khám, không. Không khám không. ออม่บ่อายค่ากะมาแต่ไปคอเมียอต้นเนอะอ่าเขายังไเดมาะมาไปแล้วอย่าเพิ่งแม่ไปตักให้หุนไปตักยมขามอยู่ค้เดียวเว้ยว่ามือนี่ชัดการก่อนวะอยูู่้เดียวอย่างตัวท่าน เด็กๆทำมาชุกจาได้เว้ยเด็กๆปะแมนฮ่นหน้าใหญ่มากฮุนหน้าใหญ่เท่าไร้สื่อละส่งน่ะสื้อละเออกว่าสหยิบลายทนึงทีหนึ่ทีเสร็จละอือหยกไปแบบนี้พี่้องไม่พอยเหนเราเห็นไหว กินไปแต่ชิปมุ้งเาเพราะว่าอ้อยู่นี่อ้กรไสอมียโจกไปโจกไปบิกกไบกไบไปไม่ไปคนเนาะเสียวหักเสียวแขงเสีแพงกันอินเอามามามา

คนอื่นขอขอบใจเนาะทานผู้ใหญ่สมัท่างสมาคมเนาะทานยูเออเขายทานอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแห้งแรงทำด้วยเงินทองตลอดไปเด้อสุกๆทานแต่สที่สำคัญเนาะขอบคุณทานผู้ชมที่ตามผับชมหายกำลังใจไก่มาตลอดขอบคุณหล,ลายเด้อ 어, 미사일인데도? 아기, 딱, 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 شفتوا زعمه زين والله مساله تهته يا เบ้อแล้วเนาะทั้งเล่าก็เสือบ้อนแล้ตกแล้วเอาไปเสือไปเข้าเลยลูะไปเปิดเพลงเสียงเงินจะดมดล้เขาเขาไปพูด เอาตัวเปิดได้เทียงเขาเลยอะเอาตัวเจตัวนไปว้าขาดไรสันเนาะขึ้นไปกินนั่นนี่แล้วกินเบียร์เขาก่ะเขาเอิ้นหน้าอยู่หไอเสิร์ฟเด็กเด็กเราก่อนอะไรอย่างนี้ไปไปไปพองกันยิ้มเขาขึ้นไปกินเขาเริ่มเสิร์ฟแล้วแถวบ๊อมทำแล้วไปเสิร์ฟเนี่ย

Cốp bên này. Hãy không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Nhanh cho con rồi. áo lại ham lên này bỏ tôm, khăn tôm làm tôm order. Phải áo không ham là thoải Bây giờ có bay này để nọng thôi Lăn Bây giờ lúc xin thấy ข้าวเนี่ยานอย่าเนาะพ่อคนบันไหนนะเออปักอ้ามไม่ใช่ว่าคุณพี่มองงามว่เออ ่เกินกินอิมแล้วดีพี่น้อไปิไปไปขาตัวตายนะกินอิ่มแล้วสิขาตัวตายเอามาเลยแม่ตบมาให้นอกไหมไปนะไปไปเอาไปไปน้าผมตาไปเอาไปแม Mẹ, tam lắng mấy đứa à Còn <laughs> không có vang ngoài còn nữa Ờ, vang ngoài còn vang ngoài còn nữa rồi. Là cả tác xài vào này, không được cái bó hòn Hãy lắm, cho kênh Ghiền Mì vang Để không อืมโอเคพี่น้องครับคิปนีข้อจบลงเป็นสมินเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาน้องๆไปตัดผมกันหมดนี่ผมยาวเลยหนักเคียนเอาเดี๋ยวตอนแรกตอนแรกวันนี้จะไปพาไปนนอน